สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการปรับขนาดตัวหนังสือนะครับใน Microsoft Edge ที่เราควรรู้นะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Microsoft Edge อยู่นะครับและพบว่าตัวขนาดอักษรเนี่ยมันเล็กไปใหญ่ไปนะครับเราต้องการปรับให้ขนาดพอดีสายตาเพื่ออ่านง่ายขึ้นนะครับเราสามารถปรับได้ง่ายๆครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปรับฟอนต์ตัวอักษรนะครับใน Microsoft Edge ให้อ่านง่ายขึ้นสำหรับเรานะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กลงก็ได้ใหญ่ขึ้นก็ได้เลือกแบบอักษรก็ได้นะครับซึ่งให้เหมาะสมกับเรานะครับเวลาอ่านจะได้ง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนนั้นง่ายมากครับก็คือกดไปที่จุดสามจุดครับนะครับจุดสามจุดตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่าตรงนี้นะจากนั้นนะครับเข้ามาที่หัวข้อลักษณะที่ปรากฏครับลักษณะที่ปรากฏที่เป็นจานแม่สีนะครับกดเข้าไปครับจริงๆมาบอกเลยว่ามันจะคล้ายๆกับตัว Google Chrome เนาะนะครับเลื่อนมาด้านล่างสุดครับ ก็คือแบบอักษรนะครับอันนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับกำหนดแบบอักษรคุณลักษณะในการใช้ในการเว็บไซต์นะครับก็คือตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับเลือกได้เลยครับเล็กมากนะครับเล็กกลางใหญ่และใหญ่มากนะครับเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับอ่าสมมติว่าใหญ่มากอาจจะเลือกใหญ่มากนะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาดูที่ตัวอ่านะครับตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับลองอ่านดูก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นให้อ่านง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับเราสามารถกำหนดแบบอักษรได้ด้วยนะครับหรือขนาดนี้เรายังไม่พอใจนะครับกดไปที่หัวข้อเหมือนเดิมครับการตั้งค่านะครับ เลือกที่หัวข้อกำหนดแบบอักษรเองนะครับตรงนี้นะกดเข้าไปครับคราวนี้นะครับเราเลือกขนาดได้ด้วยนะครับขนาดก็คือเฮ้ยเราต้องการขนาดไหนนะ นะครับขนาดใหญ่ขนาดเล็กอ่านี่เห็นไหมเราเลือกได้เลยนะครับ นะครับ จากนั้นก็คือเราสามารถเลือกแบบฟอนต์ได้ด้วยนะคือบางทีเราไม่เราไม่ชอบฟอนต์แบบนี้นะครับเราก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่เราสไตล์เราเลยนะครับเลือกได้เลยว่าต้องการเป็นฟอนต์แบบไหนนะครับ อันนี้ฮะ ที่เรากำหนดฟอนต์มานะครับแล้วเราก็กดปิดมันก็จะเซฟไปนะครับในกรณีที่เฮ้ยกำหนดแล้วรู้สึกเหมือนกำหนดเยอะไปอ่านไม่รู้เรื่องนะครับก็กลับมาที่หน้าเดิมครับก็คือลักษณะที่ปรากฏนะครับแล้วก็เลือกมาด้านล่างสุดก็คือขนาดแบบอักษรนะครับตัวนี้นะครับตอนแรกมาเราเลือกปรับปรับเปลี่ยนตามความต้องการแล้วรู้สึกมันไม่เหมาะนะครับแล้วก็กลับมาปรับที่เป็นมาตรฐานของ Windows ก่อนก็คือระดับกลางนะครับ นะครับแล้วแต่เราต้องการเลยครับตอนนี้เราสามารถปรับได้ประโยชน์ของมันก็คือถ้าเราปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานเนี่ยเราก็จะอ่านง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นใช่ไหมครับใครที่กำลังใช้งาน Microsoft Edge อยู่นะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ